อีกซุ้มหนึ่งที่น่าสนใจสวยงามแต้ๆนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า พี่ละอ่อนแต้ๆนะเจ้า
ขอบคุณเจ้านักเจ้า
คุณพี่ตุ๊กตาหรือว่าชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อตุ๊กตาค่ะ
ชื่อตุ๊กตาเหมือนกัน
ค่ะตุ๊กตาค่ะ
บอกตรงๆว่าเหมือนตุ๊กตามากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้นะคะมีความภาคภูมิใจเจ้าเหนือใช่ปะ
แม่นละเจ้า
อ๋อนี่เป็นแต่งซุ้มแบบไหนคะ
แต่งซุ้มแบบเหนือเจ้า เพราะว่าของซุ้มของเขาเป็นซุ้มสืบสานวัฒนธรรมชาวเหนือเจ้าเขาก็อยากให้รุ่นหลังๆนี่เจ้าฮู้ขนบธรรมเนียมเนาะฮู้ขนบธรรมเนียมของชาวเหนือเจ้า ว่าเรามีอย่างพ่องก็รู้จักฟ้อนเล็บเนี่ยส่วนมากเนี่ยเจ้าฟ้อนเล็บนี่นะ มันเป็นการฟ้อนรำที่นำขบวนตามเทศกาลต่างๆที่สวยงามนะเจ้าอ่อนช้อยเจ้า
ค่ะ วันนี้ตะลุยออนทัวร์น้ำแหม่มก็ทัวร์ไปหมดทุกบูธบางท่านก็ไม่ได้ถ่ายด้วยเพราะว่ามีหลายกิจกรรมนะคะบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะคะแล้วก็ท่านอดีตนายกโรตารี่ไทยทาวน์เห็นความสวยงามวันนี้มีความคิดยังไงบ้างคะท่าน
ค่ะ เจ้า เจ้า เจ้า
ค่ะเรารู้สึกภูมิใจในวัฒนธรรมไทยมากเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับชาวเหนือวันนี้ก็เยี่ยมมากๆ
เป็นการสืบสานวัฒนธรรม
ค่ะ
ไทยแล้วก็ให้ต่างชาติได้รับรู้ว่า
ค่ะ
ประเทศไทยของเรามีหลายๆภาคนะคะเมื่อกี้น้องแหม่มก็ไป
ค่ะ
stop by ภาคอีสานมาแต่ว่าประทับใจภาคเหนือนะเห็นบอกเป็นเจ้าภาพแล้วเมื่อกี้ก็ไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
stop by
ค่ะ
ท่านนายกมานะคะ
ค่ะ อัน
ก็
นั้นค่ะ
อีกล้านนาก็เป็นภาคเหนือเหมือนกันนะคะ
ล้านนาค่ะ ค่ะ ภาคเหนือเหมือนกันค่ะ
จะมีคนละฝ่ายก็พยายามจัดแสดงให้ต่างชาติได้โชว์นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะพี่เป็นคนภาคไหนนะคะพี่
เป็นคนภาคเหนือค่ะ เชียงใหม่เจ้า
แบบจากเชียงใหม่เลยอยากจะแนะนำเชียงใหม่ที่ท่องเที่ยวคนทั่วโลกจะได้ชมค่ะพี่
เชียงใหม่เจ้า เจ้า เจ้า คือเชียงใหม่นี่มีที่สถานที่ที่แอ่วที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะเจ้า
ค่ะ
ถ้าหากว่า vacation ขอเชิญไปแอ่วตังเหนือนะเจ้า ตังเหนือจะม่วนเจ้า ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนต่างชาติแล้วก็เพื่อนที่อยู่ที่ LA นี่นะคะ ถ้ามีโอกาสขึ้นเหนือนะคะ อย่าลืมเที่ยวเชียงใหม่นะเจ้า
ค่ะอยู่หลาย
หลายเที่ยวมาก
ม่วนก่อน
เที่ยวค่ะเคยอ
ค่ะ
<laughs>
ยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะท่านก็คนหนึ่งที่เป็นคนใจบุญทำงานให้องค์กรของโรตารี่คลับนะคะค่ะยังไงวันนี้นะคะเราจะทิ้งท้ายด้วยงานวัฒนธรรมที่นี่หวังว่า
ค่ะ ค่ะ
ปีหน้าใช่ไหมคุณตุ๊กตา
ค่ะ ปีหน้า
ปีหน้าจะมีแบบนี้ทุกๆปี
ก็ได้ถูกรับเชิญทุกปีละค่ะสำหรับตัวตุ๊กตาเองก็รู้สึกปลื้มใจมากค่ะที่งานที่ออกมา 3 ปีซ้อนนี่นะผู้มีเกียรติ ทุกด้านทุกภาคเลยค่ะมาให้กำลังใจร่วมใจกันนะคะ
ร่วมใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเราร่วมกันนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะแล้วก็ทีมเวิร์กของตุ๊กตาก็มีเยอะนะคะที่จะ
ก็แยกกันไปคนละฝ่ายก็ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในตัวแทนประเทศไทย
ค่ะ
น้องแหม่มนะคะในนามเจ้าของรายการตะลอนทัวร์วันนี้ขอบคุณคุณตุ๊กตาสาวเจียงใหม่ละอ่อนแต้และขอบคุณคุณสุนะคะ
ค่ะ เจ้าเจ้า เจ้าสวัสดีเจ้าค่ะ
จากไทยทาวโรตารี่นะคะ คุณผู้ชมคะพบกับน้องแหม่มได้ตะลอนทัวร์จะเป็นรัฐไหนโปรดติดตามแล้วก็งานวัฒนธรรมไทยอย่าลืมนะคะปีหน้า บ้านอีสานจะเป็นเจ้าภาพเรามาพ้อกันเนอะมาช่วยกันนะ
เออมาแต่ละเจ้า
ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เจ้า สวัสดีค่ะ